เราเธอค่ะค่ะวันนี้หนูก็จะมาลองวาดปากกาเมจิกใส่กระดาษนะทุกคน เราจะมาวาดตากันนะว่าเนี่ย เออจืบ จืบ เออ ทำไม่ต่อกันได้อ่ะโอ้ยแต่เมื่อกี้เธอไม่เป็นไร
ผมผมผมคือคือถ้าถ้ามันทำอะไรผิดพลาด
คุณเราแก้จุดตรงนี้ไม่ได้
อ่าคำพูดเขาพูดแล้วนะ ถ้าทำจริงรับผิดชอบ เรื่องนี้เนี่ยก็ร้อนไปถึงทางด้านของสังกัดพรรคกันสิพรรคก้าวไกล
ตาไม่มีหน้าไม่มีตาทุกคนบอกหน่อยเมื่อกี้
นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายของพรรคที่คอนโดจริง
เมื่อกี้ก็ผิดพลาดไปหน่อยนะทุกคนเราลืมวาดหน้าให้น้องเราจะวาดใหม่นะ
และยืนยันด้วยนะคะว่า จะ ปกป้องผู้เสียหายเต็มที่ และจะไม่มีการปกป้องนายอนุภาพอย่างแบบนี้แล้วตอนนี้เนี่ยก็ส่งเรื่องให้คณะกรรมการวินัยพิจารณาเร่งด่วน
โอ้ ยแกมันไม่สวยอ่ะแก ทุกคน เมื่อกี้เราอาจจะวาดผิดพลาดไปหน่อยนะเออจืดเออก็แหละแล้วไปค่ะ
ถ้ามีความผิดจริง โทษสูงสุดของพรรคก็คือขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเลย
อย่าลืมว่า อื ม ดี
อ่ะรอการตรวจสอบจากทางพรรคคุณผู้ชมในขณะที่ฝั่งของตำรวจกันบ้างคือต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวตลอดนะคะคดีนี้ว่าจะเปิดเรื่องไง
ทุกคนคิดว่า อันไหนสวยกันระหว่างอันไม่มีหน้าหรืออันมีหน้า
ทางด้านของผู้กำกับสนทุ่งมหาเมฆบอกว่า
คิดว่ากันได้แล้วนะวันนี้ก็ขอตัวไปกันบ๊ายบาย